เมื่อสมเด็จพระบรมราชชนกเสด็จสวรรคตนั้น สมเด็จพระบรมราชชนนีเพิ่งมีพระชนมายุได้เพียง 29 พรรษา ในขณะที่พระราชธิดาองค์แรกมีพระชนมายุ 6 พรรษา พระราชโอรสองค์ที่สองมีพระชนมายุครบ 4 พรรษา และพระราชโอรสองค์สุดท้ายมีพระชนมายุเพียง 1 พรรษา 9 เดือน หน้าที่ที่จะต้องอบรมเลี้ยงดูพระราชธิดาและพระราชโอรสทั้งสาม จึงตกเป็นของพระองค์แต่เพียงลำพัง ซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนนีอาจจะไม่ทรงเคยคิดมาก่อนว่า หน้าที่นี้จะมีความหมายอย่างยิ่งต่อประเทศไทย
ก็น่าทุกอย่างนี้มันก็ต้องเริ่มตั้งเล็กๆก็ไม่มี เรื่องอะไรเป็นพิเศษนอกจากว่า ตื่นขึ้นเช้าต้องทำให้โน่นทำให้นี่คือวางไว้หมด ต้องทำโน่นตามทำนี่ แล้วก็ต้องทำตามที่พูดเอาไว้ กิจวัตรประจำวัน ก็ลุกขึ้นแล้วก็เมื่อแต่งตัวเองเป็นแล้วก็ต้องแต่งตัวเองอะไรอย่างนี้ ตามวัย แล้วก็ถึงเวลาก็ต้องมารับประทานข้าวก็ต้องรับ มันระเบียบวินัยนี่มันไปในรายละเอียดมากกว่า อนามัยนี่รับประทานอาหารเป็นเวลาต้องมีอาหารที่เราพูดกันเดี๋ยวนี้ต้องครบกี่หมู่ สี่หมู่ห้าหมู่อะไรเนี่ยท่านก็ทรงทราบมาแล้วตั้ง70 ปีมาแล้วท่านเรียนมาแล้วท่านก็มาใช้จริงๆ ท่านก็มาสอนให้เรา ประหยัดเพราะเราได้เงิน เป็นอาทิตย์ เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แต่ไม่มากสัก50 สตังค์หรืออะไรอย่างนั้นสมัยนั้นทั้งเวลาฉันไปโรงเรียนอาทิตย์ละ50 สตังค์ท่านให้เป็นอาทิตย์ แต่ถ้าอยากจะรับประทานอะไรข้างนอกที่เป็นขนมเป็นอะไรก็เอาเงินเนี่ย50คือแม่ให้รู้จักค่าเงิน คือบอกมีแค่นี้ก็ต้องใช้แค่นี้ไม่ให้เกิน อะไรเงี้ยในการประหยัด แต่แม่จนถึงเดี๋ยวนี้ ท่านยังแล้วท่านก็ ค่าของเงินท่านไม่เคยตามค่าของเงินนะพอไปซื้ออะไรก็บอกท่านโอ้โหแหมแพงจริงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ท่านยังรับฟังอย่างนี้อยู่เสมอ ท่านยังประหยัดอยู่ด้วยนี้
ด้วยพระอุปนิสัยที่ไม่ทรงปล่อยเวลาให้ว่าง ดังนั้นเมื่อพระราชโอรสธิดาทรงเข้าศึกษาในโรงเรียนทุกพระองค์แล้ว สมเด็จพระบรมราชชนนีก็ทรงตั้งคณะเย็บผ้าขึ้น โดยทรงได้แนวความคิดมาจากอเมริกา
โดยมากจะเป็นวันพฤหัส เย็บเสื้อเด็กอ่อนนะ
ผ้าห่มเสื้อ
ให้โรงพยาบาล เย็บมือ เด็กอ่อนๆผ้าสลู แล้วก็นั่งคุยไปเย็บผ้าเลี้ยงอาหาร บอกนั่งคุยกันไม่เสียประโยชน์ทำงานให้เป็นประโยชน์
24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 คณะราษฎรทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย อันส่งผลต่อสถานภาพของพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหลาย ปลายปีพุทธศักราช 2475 สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงมีพระดำริที่จะให้สมเด็จพระบรมราชชนนีและพระราชโอรสธิดา เสด็จไปประทับยังต่างประเทศเพื่อให้พ้นจากความยุ่งยาก ประกอบกับในเวลานั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลพระสุขภาพไม่สู้แข็งแรง ควรที่จะไปประทับณประเทศที่มีอากาศเหมาะสม โรงแรมโบริวาช กรุงโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อปีพุทธศักราช 2463 สถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่ประทับเพื่อฉลองการอภิเษกสมรสของสมเด็จพระบรมราชชนกและสมเด็จพระบรมราชชนนี ณ ที่นี้ จึงเป็นเสมือนสัญลักษณ์แห่งความสุขและความประทับใจที่ทรงมีต่อกรุงโลซาน และต่อมาในปีพุทธศักราช 2476 เมืองโลซานก็มีโอกาสได้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระบรมราชชนนีอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้แตกต่างกว่าครั้งก่อน เพราะการเสด็จมาในคราวนี้มิใช่เพื่อความสุขของพระองค์เอง แต่เสด็จมาเพื่ออนาคตของพระราชโอรสธิดา แฟลตเลขที่ 16 ถนนทิสโซ เป็นตึกใหญ่ที่มีแฟลตหลายชุด สมเด็จพระบรมราชชนนีทรงเช่าแฟลตหนึ่งที่อยู่ชั้นล่าง เพราะทรงเกรงว่าพระราชโอรสธิดาจะทรงทำความรบกวนคนที่พักอยู่ข้างใต้ วิถีชีวิตของพระองค์ดำเนินไปอย่างเรียบง่ายเฉกเช่นชาวสวิสทั่วไป ทุกคนที่นี่รู้จักพระองค์ในนามมาดามมหิดล
สุดถนนนั่น สถานีรถไฟบางทีมี ส่ง อาหารส่งอะไรมาจาก เมืองไทยเงี้ยแม่ก็เดินไป คนเดียวต้องหอบขึ้นมาก็เอารัชกาลที่9เนี่ยไปด้วย องค์แค่นี้หมอโอ้ช่วยกันหิ้ว เดินต้องเดินขึ้นมากลับมานี่มันก็ไม่ไกลแต่มันก็ชันนะ ต้องข้ามถนนอีกข้างล่าง แล้วก็ต้องเดินไปอีกเพราะสถานีมันสุดสถานีก็ต้องไปรับตรงที่รับของ